ลักษณะอากาศประเทศไทยของวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแผนที่อากาศวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิการ่องความกดอากาศต่ำจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมตอนบนของประเทศลาวเป็นแนวไปทางทิศใต้ผ่านตอนกลางของประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงทั่วไปและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองทั่วไปร้อยละเก้าสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบ นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอตภาคอีสานมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละห้าสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบ นอตและมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอตภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งแห่งร้อยและสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบ นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอตภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยและยี่สิบของพื้นที่ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นอต